คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยร้าน Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเกมออนไลน์ได้มากมายสุดคุ้ม เติมปุ๊บเข้าเกมปั๊บแถมพร้อมบริการ 24 ชั่วโมง
Hi.
มีเกมให้เติมมากมายเลยครับ และก็แน่นอนครับ มี TFT จาก League of Legends นะครับ ให้เติมด้วยทาง TFT Mobile ก็สามารถเติมผ่าน League of Legends PC ได้สบายเลยครับ การันตีความปลอดภัยล้าน % รออะไรอยู่ล่ะครับ เข้าไปเติมเลยครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ และนี่ครับคือ comp เล่นรอดประจำ TFT Season 3 Patch 14.24B นะครับผม patch B คือเป็น patch ที่เขาทำการอัปเดตเข้ามาระหว่างช่วงตารางอัป patch ปกติ เพื่อทำการแก้บั๊กหรือว่าแบบทำการ nerf อะไรที่มันควร nerf และ buff อะไรบ้างนะครับ ซึ่ง patch นี้เขา buff เพราะว่าเดี๋ยวทีมงานจะไป Happy Holiday กัน ถ้ามีมะเร็งเหลืออยู่แบบข้ามช่วงปีใหม่ มันจะเล่นแบบค่อนข้างไม่สนุกนะครับ เพราะมันจะติดช่วงปีใหม่ แต่นะครับ patch นี้เลยอัพมาและบอกเลยครับว่า เหมือนกับเป็น patch ใหญ่ปกติเลยครับผมจะมีอะไรบ้างไปดูนะครับ comp แรกครับและคือ meta คือเคมบารอนครับ ฟังดูน่าตกใจมากๆ แต่ว่าเคมบารอนคือหนึ่งในตัวละครหรือว่า comp ที่โหดที่สุดใน patch นี้ครับ comp ยาของเราเก่งมากครับคือเราจะเริ่มไงก่อนดี คือ comp นี้ครับเป็น comp ที่ต้องเน้นแพ้ใช่ไหมครับ ก็คือมันมีเวอร์ชันชนะแหละ และเวอร์ชันแพ้ แต่เวอร์ชันชนะน่าจะไม่เหมาะอะไรเลยครับ ก็คือต้องเน้นแพ้ ถ้าใครไม่รู้นะครับ เคมบารอนจะให้คุณแพ้ไปเรื่อยๆนะครับ และถ้าคุณแพ้มากกว่า 3 ตาติดขึ้นไป มันจะให้ stack ที่จะเป็นหลอดยามา หลอดยานะครับผมทุกๆ 100 จะถามว่าคุณจะเอาของเลยไหม หรือจะเก็บสะสมเป็น 200 300 และ 400 นะครับผม มันจะเล่นประมาณนี้ แต่ถ้าคุณชนะปั๊บ มันจะนับใหม่ คุณจะได้แต้มนิดเดียว แต้มมันจะเพิ่มช้านะครับ และต้องทำการแพ้ใหม่เป็น 3 ตาขึ้นไป ตัวนะครับ ถ้าคุณมีตัวละครเคมบารอนมากขึ้น มันก็จะให้แต้มเยอะไปด้วย ในปัจจุบันนะครับผมประมาณ 400 แต้ม ค่อนข้างให้โอกาส top 4 มากเลยครับผม ถ้าคุณได้ 500 top 4 แน่นอน 600 700 800 ขึ้นไป คุณจะได้คอนเทนต์ที่ดีมากเลยครับ โดยนะครับใน comp หลักเราจะ default เป็นเคมบารอนที่อยู่ครบไว้ก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมีเติมให้ ก็คือถ้าเป็นเคมบารอนอยู่ครบนะครับ คุณจะได้เลือดตามที่คุณกดข้ามไป ก็คือถ้าแบบเป็น 500 600 ก็กดข้ามประมาณ 5-6 รอบใช่ไหมฮะ ซึ่งเลือดนะครับเขา buff มา มันจะยืนได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะตัวละครกองหน้า และแม้กระทั่งกองหลังที่ตัวละครแบกส่วนมากจะเป็นซิลโก้ โดยใน comp นี้ครับมันไม่จำเป็นต้องมีเคมบารอนตลอด แต่ว่าถ้าเป็นเคมบารอนตลอดตัวละครหลักๆจะเป็นซิลโก้จะเป็นของเวทนะครับผม โดยนะครับผมมีคลิปเล่นเคมบารอนยังไงให้ชนะไปแล้วด้วย ถ้าคุณต้องการรู้ว่าตัวละครหรือว่าไอเทมนะครับเป็นยังไง ไปดูได้ในคลิปในลิงก์ด้านบนเลยนะครับ จะเป็นการเจาะลึกหลักการเล่น จะเป็นการเจาะลึกพวกไอเทมต่างๆ ที่เป็นไอเทมเฉพาะในของเคมบารอนด้วยนะครับซิลโก้จะเป็นตัวละครแบกหลักใส่ของแนวพวกแบบ mana ใส่ของเวททั่วไปเลยครับผมหรือว่าใส่ของที่เป็นเคมบารอนก็ได้ โดยในไอเทมของเคมบารอนทุกชิ้นเนี่ยครับมันจะบอกว่ามันจะเหมาะกับตัวอะไรเป็นวงเล็บนะครับคุณก็ให้ตามตัวละครที่มันแนะนำก็ได้ ตัวละครแท้หลักนะครับผมสามารถเป็นเรนนี่สามารถเป็นมุนโดก็ได้นะครับผมหรือบางครั้งเป็นเซวิก้า2ดาวที่อาจจะมาจากแต่สัก600ก็ได้เหมือนกันฮะ โดยนะครับผมตัวละครที่เหลือก็แล้วแต่ครับผมอาจจะเป็นตัวละครแนว fighter อย่างเซวิก้าจริงๆอาจจะเป็นตัวละครแนวแท้งมากมายเลยครับ โดยนะครับอันเนี้ยจะเป็นเวอร์ชั่นที่จะเป็นเคมบารอน7แต่ว่า ท้ายเกมถ้าคุณมีตัวละครมาเสริมเช่น5บาท6บาทเอามาเสริมได้ครับคุณต้องเหลือแค่3ตัวเท่านั้นอย่างน้อยนะครับก็คือเป็นซิลโก้จะเป็นตัวละครหลักของเราเลนนี่มันจะเป็นตัว fill tank และมันเป็น bruiser มันเข้ากับตัวละครได้มากมายและเป็นเซวิก้าครับเนื่องจากเป็นตัวละคร5บาทและหรือสามารถเป็นเลเนต้าก็ได้ครับเพราะปัจจุบันนางเก่งมีการให้โล่และบางครั้งครับของที่ได้มาก็เหมาะกับนางด้วยแต่เพิ่มเติมคือสามารถไปใส่กับมอลซ่า5ที่จะเป็นวิชั่นนารีท้ายเกมก็ได้นะครับแต่ว่าหลักๆเหลือ 3-4 ตัวพวกนี้ก็พอห้ามเหลือ2ตัวนะครับไม่งั้นไอเทมและก็ buff เลือดจะหาย comp ที่เราเล่นมาทั้งเกมจะพังเลยทีเดียวดังนั้นนะครับ comp นี้นะครับก็จะประมาณนี้ฮะคุณสามารถเติมตัวละคร5บาท6บาทได้ตามใจชอบเลยครับผมถ้าคุณชนะและรวยมากๆคือที่ผ่านมาเนี่ยมันจะ cash out หรือแบบเอาของมาแล้วก็ยังมีแพ้อยู่อะไรเงี้ยฮะแต่ปัจจุบันคือโอกาสแพ้น้อยมากๆมันเก่งมากเลยครับผมแต่ว่าระหว่างที่เล่น comp นี้ระวังครับอย่าให้บอร์ดเก่งเกินไปตัวละคร2ดาวช่วงแรกๆไม่ต้องก็ได้ครับผมเพราะว่าถ้าคุณชนะปั๊บต้องมานั่งเริ่มเก็บแพ้ใหม่เลยนะฮะดังนั้นครับถ้าเป็นไปได้สามารถวางตัวละครตีไกล2ตัวและขังตัวละครที่ถึกมากๆหรือคิดว่ามีโอกาสชนะส่วนมากจะเป็นเลนนี่เพราะมันเก่ง ให้มันแบบเราการันตีแบบแพ้นิดหนึ่งแบบอ่อนให้ฝั่งตรงข้ามเพราะว่าครับเดี๋ยวท้ายเกมมันจะรับผิดชอบทั้งห้องถ้าคนอื่นครับไม่สามารถทำให้เราแบบตัดขาระหว่างทางอาจจะมีการขายบอร์ดถ้าเขาไม่ทำอย่างนั้น เราเป็นประมาณ500ปั๊บทุกคนอาจจะรับผิดชอบแทบทั้งห้องและคุณจะเป็นที่1ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตามครับผมมีวิธีการเล่นหลายแบบคุณก็ลองดูได้นะครับผมแต่หลักๆเหลือประมาณ3ตัวหลักๆก็ซิลโก้เป็นทางฝั่งของเซวิก้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ comp นี้ครับจะทำการอัพเลเวลแบบ fast 8หรือปกติแหละฮะแต่ว่า comp นี้มันจะแปลกหน่อยเพราะว่าคุณอาจจะรีบ level up เพื่อสุ่มหาตัวละครที่มันเป็นเคบารอน3บาทก็ได้อาจจะไม่เจอก็ได้หรือเก็บตังค์ดีๆอันนี้ครับการ level up comp นี้มันจะแปลกๆแต่ว่าหลักๆคือเป็นการอัพแบบปกติครับผม comp ต่อมานะครับมะเร็ง สุดๆเลยครับผม มาเลงสุดๆ comp Nocturne ตีไกลครับผม ที่มันชื่อ comp นี้ เพราะว่า comp นี้ครับจะมาได้ถ้าคุณมีไอเทมที่บวกระยะการโจมตีครับผม โดยถ้าเป็น Nocturne ที่มันเป็นตีใกล้อะครับ มัน skill มันคือตัวละครเหมือนกับมันจะหมุนรอบๆ แต่ว่าความจริงมันไม่ได้บอกว่าตัวเองจะหมุนรอบๆศัตรูที่มันตีจะโดน damage รอบๆ ถ้าเราให้ตีไกลปั๊บครับผมตัวละครที่มันเล็งอยู่จะโดนหมุนรอบๆไปด้วย ซึ่งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะตีฟรีจากไกลๆด้านหลังและแม่งโคตรฟรีเลยครับผม โดยคำนี้ครับเราจะเล่นผสมกับ Automata ถ้าคุณได้ตรา Automata เป็น Automata 6 โอกาสชนะคุณสูงมากเลยครับที่ 1 ได้เลย โดยนะครับโอกาสที่คุณจะได้ไอเทมตีไกลก็อาจจะมาจาก augment ส่วนมากนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นทางฝั่ง artifact นั่นแหละ โดยของตีไกลนะครับหลักๆจะมีประมาณ 4 ชิ้น จะมี artifact 3 ชิ้นครับผมเป็น Rapid Fire ที่เป็นลูกปืนแบบสีส้มใช่ไหมจะเป็น Sniper Focus ที่เป็นรูปธนู แล้วก็จะเป็นปืนจิงที่จะเป็นทำให้เราตีมั่วแต่ระยะเพิ่ม 2 เท่า อีกอันนึงก็คือตา sniper ครับ อันนี้ได้อยู่เพราะว่าเราสามารถใส่คู่กับ Kog'Maw แล้วมันก็จะเป็น sniper 2 ซึ่ง Kog'Maw เป็น sniper และเป็น Automata อยู่แล้วด้วยครับผม ถ้าคุณได้ตีไกลอะครับจะเป็นของแนวแรงๆไปเลยเช่น IE หรือว่าเป็นทางฝั่งของคอชจะแอสเลเยอร์กุนซูได้หมดเลยครับที่ภาพเป็นตัวละครตีไกลตัวหนึ่ง แต่ว่าถ้าคุณจะเล่น comp นี้แล้วไม่มีของตีไกลก็ได้เล่นแบบนี้กันเป๊ะเลย แค่คุณขยับมาด้านหน้าและของนะครับก็เป็นแนว fighter แต่ว่าโอกาสแพ้มันจะมีเยอะหน่อย เช่นโดน CC เอยโดนทิตาน่าตุ้มเดียวเราหายเฮยอะไรเงี้ยฮะโดยแท้งหลักครับจะเป็นบิสแข้งเพราะว่าเป็น Automata ที่ดีนะครับผม Automata มันจะแบบตีครบ 20 อะไรเงี้ยแล้วมันจะปรูดแบบเป็น damage ออกมา หรือแบบมันจะให้เกราะกันเวทด้วยนะครับบิ๊กแข้งครับเป็นแท้งที่ดี ถ้าคุณได้บิ๊กแข้ง3ดาวคือโคตรโคตรดีครับ มันจะถึกมากๆ เพราะว่า Automata ถึกบิ๊กแข้งก็ถึกอยู่แล้วครับผมซึ่ง comp นี้บิ๊กแข้งช่วยได้เยอะมากๆเลยครับตัวละครที่เหลือนะครับผมก็เป็นพวกตัวละครแนว Quick Striker นะครับผมอาจจะเป็นแอมเบซ่าเอยเป็นตัวละครอย่างอื่นเอยสามารถมาเติมได้นะครับของที่เหลือเป็นลงให้แท้งเป็นมุนโดหรือว่าเป็นเวทมอสหาก็ได้ครับ comp นี้ครับจะทำการอยู่ที่เลเวล6เพราะเราจะเจอทางฝั่ง Nocturne ที่เลเวล6แต่ว่าก็ roll หรือว่าสุ่มหาบิทแข้งไปด้วยก็ได้นะครับผมอยู่ที่เลเวล6แล้วก็สุ่มจนกว่า Nocturne จะ 3 ดาวอากาลิหรือว่าตัวอื่นไม่จำเป็นนะครับผมถ้าคุณบิทแข้งไม่ค่อยมาขึ้นเลเวล8ไปลงแบบตัวละครอย่างมุนโดหรือว่าอาจจะไปหาทางฝั่งของมอสฮาก็ได้นะครับต่อมานะครับเป็น comp เรเนต้ากลาสครับผม comp นี้สนุกมากแต่แอบเล่นยากถ้าคนอื่นเขาแบบเวอร์กว่าเรานะครับ comp นี้ครับจะวางตัวแปลกๆเพราะว่า skill ของเรเนต้าครับบอกว่าตัวละครเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ระหว่างทาง skill มันจะพุ่งไปเส้นตรงหาเป้าหมายและเป็น damage รอบๆแต่ถ้าโดนเพื่อนร่วมทีมมันจะให้โล่ถ้าเราวางแบบเป็นพีระมิดนะครับตัวละครเพื่อนร่วมทีมแทบทั้งหมดจะมีโล่และเรานะครับจะใส่เป็นคาถาฟ้าที่จะให้พลังเวทเรื่อยๆตัวละครเราก็จะมีโล่มีโล่มีโล่แล้วมันก็จะยิงเป็น damage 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 โดยกองหน้าครับอาจจะแปลกหน่อยผมจะเล่นเป็นซิงค์เนื่องจากว่าซิงค์อะครับมันค่อนข้างที่จะเก่ง มันเป็นตัวละครที่ราคาใกล้กันถึงแม้จะเป็นคนละราคากัน แต่ว่าความสามารถของซิงค์ครับคือเมื่อใช้ skill ปั๊บมันจะทำให้ตัวเองถึก และจะทำการ buff เพื่อนร่วมทีมที่มี damage มากสุดในทีม ซึ่งอันนี้ครับจะเป็นเรเนต้าแล้วทำให้มันตีเร็วมากขึ้น พอเรเนต้าตีเร็วก็ skill เร็วขึ้น skill ให้โล่และถ้าวาอย่างนี้มันจะโดนซิงค์ซิงค์มีโล่มันไม่ตายซิงค์ skill ใหม่ให้ตีเร็วเรเนต้าเรเนต้าตีเร็ว skill ใส่ซิงค์ซิงค์ถึกซิงค์มีโล่และมันก็จะวน loop ไปเรื่อยๆ แต่ว่าคุณต้องเจอซิงค์3และเรเนต้า3และก็ควรมีตัวละครแท้งตัวอื่น 3 ดาวไปด้วยครับ เช่นอาจจะเป็นอิเลเลีย เพราะว่าเราจะ roll ที่เลเวล5โดยนะครับของสำคัญครับผมโชจินนาชอคาถาฟ้าสำคัญครับ ทุกชิ้นมีบทบาทหมดเลย โชจินเติม mana ปกติใช่ไหมครับผมนาชอทำให้เราตีไวขึ้น combo กับโชจินอยู่แล้ว คาถาฟ้าครับทำให้เรามีพลังเวทไปเรื่อยๆ ของ 3 ชิ้นนี้สำคัญมากๆ ถ้าไม่จำเป็นนะครับผมพยายามไม่ต้องเปลี่ยนคาถาฟ้าไปชิ้นอื่น อาจจะเปลี่ยนแบบทางฝั่งของนาชอ อาจจะเป็น red buff อะไรงี้ก็ได้อาจเป็นกุนซู นาชอชิ้นเดียวที่หยวนได้อยู่ โชจินกับคาถาฟ้าควรเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าคาถาฟ้าสำคัญเป็น damage โชจินเติม mana ให้เรา เราเล่นเป็นวิชั่นนารี ตัวละครวิชั่นนารีได้ mana จากทุกแหล่งเพิ่มเติม โชจินก็ให้ mana เราเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับ มันก็จะ combo กัน โดยเนี่ยครับตัวละครเราก็จะสามารถยืนเล่นทั้งเกมเลย และคาถาฟ้าก็จะพุ่งปรี๊ดมากครับผม อันนี้ครับถ้าคุณมี Augment Starry Night ที่บอกว่าตัวละครบาท 2 บาท 2 ราคา มีโอกาสออกมาเป็น 2 ดาวใน shop อันนี้ครับจะโกงมาก เพราะว่า comp เราใช้ 5-6 ตัวซึ่งมันเยอะมากเลยครับผม และท้ายเกมนะครับก็เติมเป็น Sentinel 6 ก็ได้ซึ่งจะโหดมากเลยครับ comp นี้ครับอัพได้ 2 แบบแล้วแต่คุณ คุณสามารถ roll ที่เลเวล5เพื่อเอาซิงค์3เอาอิเลีย3เพราะว่าจะเป็นซิงค์3 combo เมื่อกี้ที่ผมเล่าเมื่อกี้ที่มันเป็น loop อมตะเนี่ยก็จะมีได้ แต่ถ้าซิงค์ไม่ 3 หรือว่าคุณคิดว่าโดนแย่ง มันมีเกมที่ผมโดนแย่งอยู่แล้วมันไม่เจอครับ ไปที่เลเวล6เอาเป็นเรลแท้งหลักลีโอนาแท้งหลัก แล้วก็หาที่เรเนต้าออกเยอะสุดที่เลเวล6ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้สายมัน และเอาจริงแอบเก่งกว่านะ ก็ roll ที่เลเวล5เพราะว่าที่เลเวล5มีโอกาสเจอเรเนต้าอยู่ครับผม ถ้าไม่โดนแย่ง คุณอาจจะสามารถเรเนต้า3ดาวที่เลเวล5พร้อมกับซิงค์หรือว่าบางครั้งก็แซงซิงค์ก็เป็นได้นะครับผม อันนี้แล้วแต่นะฮะ โดย Anomaly นะครับใน comp นี้อาจจะสามารถเป็นซิงค์4ดาวก็ได้นะครับ ถ้าคุณอยาก comp นี้ครับจะประมาณนี้ครับ ต่อมาเป็น comp เรเบลนะครับเรเบลเล่นง่ายมาก ตั้งแต่มีวิกเตอร์มาแม่งเล่นโคตรเก่งเลยครับผมเรเบลอันนี้เล่นง่ายเพราะว่าตัวละครมันแค่เรเบลเรเบลเรเบลและตัวละครมันเก่ง buff มันดี ดีไม่ดี patch หน้าน่าจะโดน nerf เพราะว่ารู้สึกว่ามันเล่นง่ายและเก่งเกินไปหน่อย และ comp นี้ครับมี stun หลักการเล่นครับคุณรีบไปเลเวล7ให้ไวที่สุด ถ้าคุณมีตรา มันจะใช้ 4 บาทแค่ตัวเดียว แต่ถ้าคุณไม่มีตราครับคุณต้องหาเอไลกับโซอี้ให้ได้ ซึ่งถ้าคุณมีตราปั๊บหยิบเลยครับ แล้วคนจะไม่กล้ายุ่งกับคุณ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าคุณเลเวล7ได้เร็ว คุณใช้ตัวละคร 4 บาทเลเวลแค่ตัวเดียวก็ได้ โดยนะครับเลเบลตอนนี้ก็เล่นเป็นปกติเลยครับ เป็นโซอี้นำก่อนเป็นอีลาอิแท้งหลักของที่เหลือเทให้ทางฝั่งของจิงส์หรือทางฝั่งตัวละครเสริมอื่นๆก็ได้ครับ เช่นอาจจะเป็นเลบองใส่ตาเลเบลเพราะเราในโซอี้เป็น Sorcerer อาจจะได้เป็นวิกเตอร์ถ้าเจอ ถ้าคุณได้วิกเตอร์เลเบลจังหวะมันจะเป๊ะคือเลเบลจะ stun และวิกเตอร์ครับมันโดน nerf มามันจะ stun ช้าอาจจะไม่ค่อยทับกันละ แล้วก็แบบวิกเตอร์จะ stun ทีหลังศัตรูจะโดน stun ทั้ง map แล้วก็จะโดนวิกเตอร์ลอยคือโดน stun นั่นแหละครับ แค่คิดก็ไม่น่าเล่นเลยไม่น่าเจอเลยใช่ไหมล่ะ สำคัญตรงที่ comp นี้ครับมันต้องรีบมาเลยว่า8หน่อยเพราะว่าคนเนี่ยใช้อีลาอีเยอะโซอี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าอ้อยครับคนใช้เยอะ ถ้ากองหน้ามันไม่ถึกอ่ะกองหลังมันจะไม่ค่อยได้มีเวลาทำ damage โดยเฉพาะถ้าเราไม่ได้มีตาเลเบลนะครับทำอ้อย2โซอี้2ที่เหลือนะครับเติมมาได้ข้อนี้เราเล่นกันบ่อยแล้วแต่แค่ patch เนี้ยมันเก่งมากครับทำการอัพแบบปกติได้เลยครับผมต่อมาครับเป็น comp Family ถึงจะโดน nerf มาอีกแล้วก็ยังเก่งอยู่ครับผมเล่นเหมือนเดิมเลยครับผม Family นะครับเราก็ถ้ามีตราจะดีขึ้นใช่ไหมครับผม Family นะครับเล่นเป็น Violet เป็นตัวละครหลักใส่ของแนว fighter นะครับผม carry รองเป็นดราเวนนะครับกุนซูจะสำคัญสุดตา Family นะครับเติมต้นเกมก็ดีแล้วว่าท้ายเกมครับสามารถย้ายไปให้วายตอนโตได้นะครับผมและดาเวนจะได้มีของ 3 ชิ้นปกติแท้งหลักเป็นแวนเดอร์นะครับจอเกาะสำคัญมากที่เป็นแท้งนะครับเพราะว่าส่วนมากมันจะอยู่ใกล้ๆไวโอเลตหรือว่าวายตอนเด็ก แล้วมันจะให้เจาะเกาะและมันให้ความถึกกับคนใส่ด้วย Redemption ก็ดีครับวาหมอกก็ดีนะครับของที่เหลือก็กระจายไปให้ถ้าเป็นของเวทให้ทางฝั่งของพาวเดอร์ถ้าเป็นของแนว fighter เหลือก็ให้วายตอนโตนะครับ comp นี้ข้อดีไม่จำเป็นต้องออกตัด heal เลยก็ได้ครับเพราะว่าเรามี Powder ที่คอยตัด heal ให้เราได้อยู่แล้วถ้าคุณแบบมี Powder 3มีของเวทเหลือมีตราพิษ fighter เอา Powder ไปวางกองหน้าครับบัตเตอร์ฮอตอะไรเงี้ยก็เอาให้ Powder ได้แล้วมันจะระเบิดกองหน้าไปด้วยแล้วก็จะเป็นการทำให้ตัวละครฝั่งตรงข้ามมันใกล้ตายเราก็จะฆ่าคนได้ง่ายขึ้น comp นี้ก็จะปิดเกมไวขึ้นถ้าคุณได้ artifact ที่มันเป็นผ้าคลุมแยกร่างเอาไปใส่ให้กับไวโอเลตครับผมแล้วมันจะน่ารำคาญมากมันจะแยกร่างเป็น3ตัวแล้วมันจะต่อยต่อยลอยต่อยต่อยลอยแล้วมันเป็น meta ที่โหดมากเลยครับผม comp นี้ครับทำการ roll ที่เลเวล5นะครับแต่ว่าที่3-1ถ้าคุณไม่ได้กดอเวลเลยสามารถสุ่มรอบที่เป็นเลเวล4รอบสุดท้ายให้ตังค์นะครับอย่าต่ำกว่า30ก็มีโอกาสเจอตัวละคร1บาทมากขึ้นก็ได้นะครับผมแล้วก็ท้ายเกมก็ไปเติมตัวละครพิท fighter ครับต่อมานะครับเป็น comp Dominator ครับผม patch นี้อาจจะเล่นยากนิดนึงเพราะมันมีการโดน nerf เล็กน้อยนะครับแต่ว่าทางฝั่งของ Dominator ดูดีเลยครับผมดูดีมากๆแต่ว่ายากหน่อยเพราะว่ามันใช้ตัวละคร4บาทมากถึง4ตัวเลยก็ได้นะครับผมเวอร์ชันนี้มันใช้กาเลนเพราะว่ากาเลนแม่งคือตัวละครยืนที่ดีมากๆแต่ว่าไม่จำเป็นตลอดครับไม่จำเป็นอาจจะสลับเป็นตัวอื่นก็ได้อาจจะเป็นมุนโดแท้งหลักแทนอีลิสแท้งหลักแทนก็ได้ครับแต่ว่าถ้ามีกาเลนอ่ะจะโอเค ตัว comp นี้ครับก็เน้นตัวละครกองหน้าถึกยื้อๆไปแล้วก็ซิลโก้ครับที่มันโดนไม่เยอะมากอะแต่ก็สามารถแบบเป็น damage ปาให้แบบเป็นตัวลูกกระจอกคอยกัดคนให้ตายก็ได้ ของครับมันจะเป็นของเดียวกับโซอี้เลยสำหรับของซิลโก้นะฮะแท้งหลักนะครับผมก็ยืนไปแล้วก็ถ้าคุณเจอมอร์เดไคเซอร์2ดาว โอกาส top 4โคตรเยอะเพราะมันจะเก่งและมันจะแรงมาก และมีโล่คอยซับให้มันนะครับสามารถตีฟรีได้ด้วย พูดถึงตีฟรีครับ ถ้าคุณเล่นมอร์เดไคใส่การ CC ได้โคตรดีครับ เพราะปัจจุบัน CC Victor CC Rebel CC จากไซออน CC มากมาย ถ้ามอร์เดไคมันได้ตีฟรี มันไม่โดน CC อะครับ มันจะมี damage เยอะ เพราะว่า skill มันกว้างใช่ไหมฮะ และเป็น Dominator มันแรงและมีโล่คอยกันไม่ให้มันตายเร็ว comp นี้ครับสนุกมากๆเลยนะฮะ แต่ว่าควรมาถ้ามีตรา Dominator ความจริงคือควรมีอีกก็คือควรมี augment ที่ใช้ในการอัพเวลครับ คุณต้องมาเลเวล8ให้เร็ว มาแย่งตัวละคร 4 บาทที่หลายๆ comp ก็ใช้ ถ้ามีตา Black Rose ก็จะดีเหมือนกันครับผม แต่ว่าดีสุดก็คือมี augment level ละกัน เพราะว่าคุณไม่ต้องการมีตัวละคร 4 บาทไม่ครบ หรือว่ามีตัวละคร 4 บาทแค่ดาวเดียวมันดาวเดียวไม่ไหวครับ ในเซตนี้ดาวเดียวไม่ค่อยไหวเลยครับ 4 บาทต้อง 2 ดาวเท่านั้น อัพแบบปกติ หรือว่าที่เราเรียกว่า Fast 8 ก็ได้นะครับ ต่อมาครับผมเป็น comp ทริสตาน่าเป็น comp ที่ผมชอบมาก ผมเล่นในไลฟ์3ตาติด ชนะ 2 แพ้ 1 ซึ่งมันสนุกมากครับผม comp นี้ครับหลักการเล่นไม่ต้องใช้ตาอะไรมากครับผมไม่ต้องใช้ artifact อะไรมาก ใช้แค่เจอทริสตาน่าให้ว่องให้ไว เพราะว่าทริสตาน่านะครับผมมีความสามารถในการที่บอกว่าถ้ามันฆ่าด้วย skill นะครับมันจะบวกพลังโจมตีถาวร ตรงนี้แหละครับสำคัญมากมันนับ creep ด้วย ถ้าคุณเจอเร็วตั้งแต่ creep stage 1เลยเนี่ย มันก็สามารถฆ่า creep ได้ และพลังโจมตีครับมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ skill มันจะแรงขึ้น และมันเป็น Artillerist มันจะคูณพลังโจมตีเข้าไปใหญ่แล้วนะครับทิตาน่ายิ่งว่องยิ่งไวยิ่งดีนะครับ โดยนะครับคุณสามารถใส่เป็นกุนซู IE และหรือสามารถใส่เป็นทางฝั่งของ Gunblade หรือ Giant Slayer ก็ได้ครับ เป็นชิ้นที่ 3 เจาะเกาะเราจะใส่ให้กับตัวอื่น อาจจะเป็นคอกิอาจจะเป็นทางฝั่งของเอสเรียวผมจะมี 2 เวอร์ชันครับ เวอร์ชัน1 เวอร์ชันดั้งเดิม แต่จะยากกว่าคือ Emissary Tristana เวอร์ชันนี้เก่งกว่า เพราะการเลนมาช่วยแท้ง แต่ถ้าคุณคิดว่าการเลนไม่น่าเจอ หรือว่าคุณคิดว่าแบบไม่ชอบการที่ต้องมานั่งดองตัวละคร Emissary เพราะว่า Emissary ที่ทริสตาน่าเป็นเนี่ยคือต้องลงแค่ตัวเดียวมันก็ 4 ตัวใช่ไหมครับ 2 3 ตัวไม่นับ คุณก็ต้องเก็บนามิ เก็บกาเลน เก็บแอมเบซ่า หรือก็คือหา 3 ตัวนั้น ซึ่งบางครั้งแม่งไม่เจอ หรือว่าโดนแย่งหมดแล้ว เพราะว่าคุณสุ่มที่เลเวล6แต่นะครับเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็น Sentinel Sentinel ครับผมจะชอบมากกว่าเพราะมันเล่นง่าย มันมีซิงค์คอยให้เราตีไวตัวละครที่แบบเป็น Sentinel ราคา 2 บาท เท่ากับทริสตาน่ามีทั้ง 2 ตัวคือเร็วกับลีโอนามันจะเล่นง่าย แต่ว่าข้อเสียคือเพดานมันจะต่ำ คุณต้องไปเจอลัมเบิล2อ้อย 2 ถึงจะเก่งแบบมากขึ้น และมันจะเน้นแบบตัวละครแบบถึกๆ แบบหลายๆตัวครับ มันอาจจะแบบไม่ได้แบบมีอะไรมาช่วยเท่ากับทางฝั่งของ Emissary แต่นะครับถ้าคุณชอบแบบไหนก็ตามนั้นเลยครับ ส่วนตัวผมว่า Emissary เก่งกว่า แต่เล่นยากกว่าและไม่สนุก ถ้าคุณสุ่มหมดตัวไม่เจอกาเลนไม่เจอเอมเบซ่าคุณไม่สามารถเล่นได้มันก็เซ็งอะฮะแล้วนะครับแล้วแต่ละกัน ก็ลองดูครับว่าคุณได้เป็นทางฝั่งไหนเยอะกว่าก็ได้ comp นี้ครับไม่ว่าจะแบบไหนก็ตามสโลโลที่เลเวล6อยู่ที่เลเวล6หาทิตาน่าให้เป็น 3 ดาวสำคัญนะครับสำคัญมากๆ ตัวอื่นไม่จำเป็นก็ได้ครับยกเว้นนะครับคุณมีโอกาสได้ตัวละคร Sentinel 2 บาท 3 ดาว เช่นเรลหรือลีโอนาคุณจะได้ไม่ต้องขึ้นไปแย่งอิไลอิที่จะเป็น Sentinel 4 บาทนะครับ ต่อมาครับเป็น comp หนูท่อที่เป็น comp ประจำ comp main ผมแต่มันเล่นยากมาก เพราะว่ามันต้องการตรา Experiment หรือไม่ก็ต้องการตรา Bruiser เป็น comp ที่ไม่สามารถเล่น pure ได้อะและผมเซ็งมากเพราะผมเพิ่งค่อนข้างที่จะชิน comp นี้แต่ว่านะครับถ้าคุณไม่มีตรา Bruiser คุณจะไม่สามารถขึ้น Bruiser 6 ได้ ถ้าคุณไม่มีตรา Experiment มันจะไม่มีความได้เปรียบในการเปิดช่องเร็วๆ หรือว่าขึ้น Experiment 7 เนื่องจากว่ามีวาวิกที่เป็นเผ่า Experiment ถ้าคุณเจอวาวิกก็จะได้ Experiment 7 โดยที่ใช้ตราแค่อันเดียวใช่ไหมครับ Comp นี้สนุกแต่อย่างที่บอกแหละครับ ถ้าคุณเล่น pure ๆอ่ะมันอาจจะยาก แต่ว่าถ้าคุณมีทางฝั่งของ มีตรา Bruiser นะครับ ก็เล่นเป็น Bruiser 6 เอาตรา Bruiser ไปให้มุนโด EVO มุนโดนะครับ มันจะเก่ง ส่วนมากนะครับ ทั้ง 2 เวอร์ชันจะเน้น EVO ที่มุนโดหรือว่า Anomaly นั่นแหละ เพราะว่ามุนโดจะได้ถึกแล้วทวิตนะครับ มันขอแค่ยิงฟรี มันจะฆ่ากองหลังนั่นเอง comp นี้ครับเป็น comp main ผมจริง ๆ นะ แต่แบบไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นแบบนานๆทีได้เล่นเพราะแบบต้องรอตราและบางจังหวะก็ มีคนที่แบบเขาเปิดดีกว่า ผมก็มาเล่นทับเขาอะไรเงี้ยแต่สนุกมากครับ comp นี้สนุกมาก ทำการ roll แบบปกติมาที่เลเวล8นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้นะครับขอ mention ว่าจะยากขึ้นนะฮะ แต่ว่าเล่นได้อยู่คือ comp ไฮเมอร์ดิงเกอร์ ทั้ง 2 เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันนี้จะเก่งกว่าคือเป็น Sentinel Heimerdinger คู่กับ Sentinel 6 มีคอกิมาช่วยเป็น damage เสริมติดเป็น Academy โอเค อันนี้จะเหมาะถ้าคุณเป็นคนเดียวที่เล่นไฮเมอร์และคุณได้กองหน้าครบ และมีโอกาสได้ลัมเบิลเป็นคอกิของครบของครบนะครับไฮเมอร์ดิงเกอร์ควรเป็น blue buff เป็นการเบสเป็นคาถาฟ้า เพราะว่ามันโดน nerf มาเยอะและเหมือนกับแบบถึงจะมีการ buff ใน comp นี้คืน แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันก็ยากอยู่ดี รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเพียงพอที่จะแบบเก่งเหมือนแต่ก่อนเพราะมันโดน nerf แหละฮะ ถ้ากระทาฟ้าไม่มี damage ไม่มี เพราะว่าเราแทง6ตัวถ้าเป็น Sentinel ถ้าการเบสไม่มีเราอาจจะโดนโซอี้ skill ตาย อาจจะโดนอะไรก็ตามยิงตาย การเบสสำคัญครับกับตัวละครที่ต้องเน้นยิงฟรี เพราะว่าถึงแม้จะมีแท้ง6ตัวกองหลังมันโดน skill กระเด็นอะไรได้เยอะมากเลยครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะเล่นไฮเมอร์ก็ถ้ามีตรา Sentinel จะง่ายกว่า คุณจะสามารถทำ Sentinel 6 ได้ไวและจะมีช่องไปใส่เผ่าอื่น Visionary อันนี้นะครับไม่ค่อยแนะนำละ ไปเล่นทางฝั่งของซิลโก้ที่เป็น Dominator จะเก่งกว่าละ เพราะว่าไฮเมอร์มาโดน nerf แหละครับผม แต่ว่าถ้าเป็น support ที่คุณมาเล่น comp นี้ได้และแบบมีตาแบ็กโรสเป็นไฮเมอร์ก็มาเล่นเป็นเวอร์ชันนี้ก็ได้ครับ แต่อันเนี้ยไม่แนะนำแต่ว่าแค่ mention เฉยๆทัศแบบครับทำการอัพแบบปกติได้เลยครับผม ต่อมานะครับ อันนี้ก็ยากหน่อยคือ Emissary Flex เล่นเป็น Ambessa แบกกาเลนแท้งแล้วก็ตัวละครที่เหลือนะครับ ก็ตามสภาพของที่มี comp นี้ครับ ความยากคือ ตัวละครอีกแล้วครับ เราต้องการกาเลน2 ต้องการแอมเบซ่า2 และถ้ามีคอกิ2ด้วยก็ดีครับ เพราะว่ามันจะเป็น carry ที่ช่วย damage ให้เรา comp นี้ครับ จะเล่นเป็น Emissary 4 เหมือนเดิม หลักการเดิมครับผม ตัวละคร 4 ตัวทิตาน่า นามิ แอมเบซ่า กาเลนต้องครบ ถ้าไม่ครบต้องถือดองไว้ก่อน จนกว่าตัวละครจะครบใช่ไหมฮะ กาเลนหนักสุด มันเป็นตัวละครสำคัญที่สุดในทีม เพราะว่ามันจะช่วยให้เรานะครับคอย แบบมียืนได้นานๆนะฮะ และตัวละครเรามันจะมีเวลาไล่ skill แอมเบซ่านะครับจะหาได้ไม่ยากเกิน เพราะว่าแบบ Conqueror อาจจะน้อยลงนะฮะ แต่ก็ยังพอมีอยู่แล้วแต่รอบ คอกิอันนี้ก็เล่นง่ายขึ้น เพราะว่า scrap ไม่ค่อยมีแล้วปัจจุบัน scrap ไม่ค่อยมีใน comp รอดนะ ผมรู้สึกมันยากเกินและมันไม่คุ้มกับความที่แบบ อาจจะต้องลงทุน comp นั้นนะฮะ คอกิครับจะเป็นตัวละครที่เราควร EVO นะ ปกติจะเป็นการเลนใช่ไหม แต่ว่า damage หลักมันจะมาจากคอกิมันจะฟรีมากครับผม และจะมีเอเวสลี่ buff มันด้วย มันเลยดูเก่งนะครับผม แล้วก็สามารถให้เอเบซ่านะครับเป็น EVO ได้เหมือนกัน การเลนก็ได้ แต่ว่าหลักๆคอกิจะเป็น damage มากกว่า แต่ว่าแล้วแต่รอบนะครับ ถ้าการเลนไม่มีของเอเบซ่าคอกิของครบแล้ว อาจจะเป็น EVO การเลนเลือด1,000 ก็ได้นะครับ มันจะโกงถ้าคุณเจอลัมเบิลนะฮะ comp นี้ครับทำการอัพแบบปกติได้เลยครับผมอ้อลืมบอกไปนะครับผมอาจไม่รู้ว่าคุณจะข้ามช็อตนี้ไปนะ ในทุก comp ถ้าที่เหลือลงวิกเตอร์ครับ ทุก comp ที่ผมกล่าวมา แม้จะเป็น comp ที่ดูแบบไม่มีที่ละ แต่ถ้าคุณบังเอิญมีที่เหลือ หรือว่าถ้าแบบมันไม่ work เอาอะไรออกและลงวิกเตอร์ วิกเตอร์เก่งเกินไปมากๆ และผมคิดว่าในอนาคตควรโดนลดเวลา stun เพราะวิกเตอร์ปัจจุบันแม่งแรงมากและมันน่ารำคาญมากเพราะมัน stun ถ้ามันมีของปั๊บและแบบกูติดแท้งกูโดนมาลอย2รอบ กูโดน stun ทั้งทีม โดน damage ทั้งทีม โดนเจาะเวททั้งทีม โอ้ผมโคตรไม่ชอบวิกเตอร์ แต่ชอบถ้าเจอ แต่โอกาสเจอมันก็อาจจะน้อยลงนะครับดังนั้นนะครับ ถ้ามีวิกเตอร์เอาไปใส่ในทีมคุณได้เลยนะครับ ต่อมาครับเป็น comp คุณตำรวจนะครับผม comp นี้ต้องการตราในการปลดล็อกนะครับ ไม่สามารถเล่นได้ถ้าไม่มี emblem ตำรวจหรือว่า Enforcer เพราะว่า เราต้องไป Enforcer 8 ซึ่งเราไม่สามารถไป Enforcer 8 ได้ถ้าคุณไม่มีตรานะครับ คุณจะไปได้แค่ 6 ดังนั้นนะครับ หาตรา Enforcer มาไป Enforcer 8 นะครับ comp นี้จะเล่นได้ไม่ยากเกิน เพราะว่าตัวละครแบกก็มาตั้งแต่ตัวละคร4บาทละเป็น Y ถ้ามีตราเอาไปให้เบซ่า มันจะเก่งมากถ้าคุณเจอเคสลิน ซึ่งอาจจะเจอแหละ เพราะคนใช้อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็ต้องพึ่งดวงนิดนึง ถ้าคุณเจอเคสลินแน่นอนมันจะติด Enforcer 8 ด้วย และมันจะเป็นตัวละครยิงฟรีและเคลินใน Enforcer 8 จะแรงมากครับผม ของ fighter มาให้ทางฝั่งของ Y ก่อน ต้นเกมอาจจะเล่นไปทางฝั่งของดาเลียสตัวละครไวโอเลตถือของไปก่อนก็ได้ แล้วท้ายเกมครับ เอาของมาให้ Y tank เป็นลอลิสของกายภาพแนวแบบเป็น AD เป็นตัวละคร carry เอาไปให้เคสลิน เคสลินครับควรมีโชจิน เพราะว่ามันจะได้ skill บ่อยๆนะครับผม skill เคลินเจาะเกราะได้ด้วยนั่นหมายว่า comp นี้ไม่จำเป็นต้องออกเจาะเกราะก็ได้ ถ้าจะออกออกเป็นของเจาะเกราะแท้งให้กับทางลอลิสนะครับ comp นี้ครับนานๆทีได้เล่นน่ะเพราะมันต้องการตาตำรวจ แต่ถ้าได้ปั๊บนะครับเก่งเก่งพอสมควรทำการอัพแบบปกติมาที่เลเวล8นะครับแต่ว่าเตรียมขึ้น 9 เพราะคุณต้องการเคลินนะครับอาจต้องหาที่เลเวล9ก็เป็นได้ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอามาก็ได้ครับ Scrap ครับผม Scrap บังคับบังคับตา บังคับตรา บังคับคอกิ2เอโค2มากๆ แล้วก็บังคับลัมเบิล2ด้วย คือ comp เนี้ยมัน requirement เยอะมากๆ ผมไม่เข้าใจเลยว่า comp นี้มันแบบเล่นยากขนาดนี้ได้ไง แต่มันเล่นได้นะ มันเล่นได้ แต่ต้องเป็นบางรอบจริงๆฮะ คอกิต้อง 2 ของต้องดี คุณต้องมีตา Scrap เพราะว่าคุณจะได้ Scrap 4ไว Scrap 6ไว และคุณจะได้แบบมีวิธีแบบได้โล่เพิ่มขึ้น เพราะว่า Scrap มันจะนับ item และโล่ Scrap มันแปะคนอื่น คนอื่นก็จะได้แบบโล่มากขึ้น เช่นคุณอาจจะให้เป็นอีลิสแทงคุณอาจจะให้เป็นอีไลอีแทงให้ตา Scrap มันจะได้โล่ไปด้วย comp นี้ครับโล่มันจะเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็หายแหละครับ และ damage มันอาจจะไม่ทัน comp นี้จะเก่งถ้าคุณเจอรัมเบิลเร็ว หรือถ้าคุณเจอลัมเบิลเลยครับ เพราะว่าถ้ามีลัมเบิลน่ะมันจะมีคนช่วยตัด heal ลัมเบิลจะมีโล่ใช่ไหมและคุณสามารถให้ของลัมเบิลแปลงร่างเป็นของชิ้นอื่นก็ได้นะครับผม เล่นยากครับ แต่ผมอยากให้มันอยู่ในนี้เพราะมันคือ comp ประจำผมเลยลองเล่นดูได้ครับ แต่ว่า Scrap ปัจจุบันเล่นยากมาก ก็ลองเล่นดูได้นะครับ บางรอบแบบบางรอบจริงๆ comp เล่นรอดนะครับ จะประมาณนี้นะครับผมมันจะมี comp Conqueror ที่คุณจะมีตราแต่รู้สึกอันนั้นผมเล่นไม่ค่อย work แต่คุณอาจจะ work ก็ได้มาแนะนำนะครับ Academy อันเนี้ยผมไม่ได้ลองจริงๆ ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมมี Automata ที่เล่นเป็น Automata 6 อันนั้นผมนับเป็นทางฝั่งของ Nocturne เลยก็ได้นะครับ แต่เอาจริงๆ mention ไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าเป็น Automata ครับเล่นเป็นคอกมอก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็น Nocturne นะครับ เล่นเป็นคอกมอ carry เล่นเป็น Automata 6 ประมาณนั้นนะครับ และนี่ครับก็เป็น comp เล่นรอบของพวกเรานะครับหวังว่าคุณจะสนุกแล้วก็มี comp ที่คุณแบบเอาไปใช้ได้นะฮะ ถ้าคุณมี comp เพิ่มเติม หรือว่าถ้าคุณมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลย แล้วพูดถึงด้านล่างนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่ง แต่ด้านล่างตรงนั้นอีกครับ ก็จะมีทางฝั่งของใต้คลิปที่ผมจะมีโค้ดของแต่ละ comp ได้เลยนะครับ กด Copy เอาไปแปะได้ในเกมนะครับ ในหน้าเมนูนะ มันจะเป็น comp ตัวละครให้ครบเลยครับ ตามที่ผม mark ไว้ให้เลย ก็เอาไปเล่นได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย